ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง jumnong farm นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการตัดหญ้าเนเปียร์ที่ถูกต้องนะครับว่าวิธีการตัดหญ้าเนเปียร์นั้นก็มีวิธีตัดอย่างไรนะครับสำหรับท่านผู้ชมบางท่านที่เพิ่งปลูกหญ้าเนเปียร์ใหม่ๆ อาจจะไม่รู้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าผมมีวิธีการตัดอย่างไร ครับสำหรับวิธีการตัดหญ้าเนเปียร์ที่ถูกต้องนะครับท่านผู้ชม เวลาท่านผู้ชมตัดนะครับ ให้เอามือท่านผู้ชมนะครับ โน้มลำต้นมันไปก่อนนะครับ จากนั้นค่อยเอามีดพร้าตัด เวลาตัดนะครับ ให้ท่านผู้ชมตัดให้มันชิดดินเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังทีหลังนะครับ ว่าเพราะเหตุใดนี่ครับ เวลาท่านผู้ชมตัดหญ้าเนเปียร์นะครับ ให้ตัดให้มันชิดดินแบบนี้นะครับ ตัดให้เสมอดินไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นหญ้าเนเปียร์นะครับ ที่ผมตัดชิดเสมอดิน ซึ่งเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับ ว่ามันจะมีการออกลำต้นใหม่เป็นอย่างไรนะครับ ครับ นี่เป็นต้นหญ้าเนเปียร์นะครับ ที่ผมตัดชิดดินนะครับ เวลามันแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะแตกแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม คือมันจะแตกเอ่อหน่อออกมาข้างๆลำต้นนะครับ ใต้ผิวดิน นี่ครับ ต้นหนึ่งก็จะออกประมาณสามหน่อนะครับ ส่วนต้นนี้ออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่หน่อนะครับ ก่อนนี้ก็ออกมาประมาณสามหน่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเอ่อหญ้าเนเปียร์ที่ตัดผิดวิธีนะครับ ว่ามันจะมีลักษณะการแตกหน่ออย่างไรนะครับ ครับหญ้าเนเปียร์กอนี้นะครับเป็นหญ้าเนเปียร์ที่ตัดผิดวิธีนะครับ ซึ่ง หญ้าเนเปียร์ที่ตัดผิดวิธีเป็นแบบไหน คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม คือตัดสูงจากพื้นดินเกินไปนะครับ พอเวลาเราตัดสูงจากพื้นดินเกินไป พอมันแตกหน่อมานะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับมันจะแตก แตกหน่อบริเวณแขนงมันนะครับ พอแขนงตัวนี้นะครับมันเติบโตเป็นลำต้นขึ้นไป เวลามันมี ลมพายุมานะครับหรือมีลมพัดแรงๆนี่มันจะล้มนะครับท่านผู้ชม มันไม่ดีนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็มี แตกแขนงได้เกือบหกต้นนะครับ แต่ มันก็ไม่เป็นผลดีนะครับถ้าเราตัดหญ้าเนเปียร์แบบนี้ วิธีการตัดที่ถูกต้องก็คือ การตัดให้มันชิดดินนะครับเราไม่ต้องกลัวมันตาย ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมหวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของผมนั้นมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม ผมก็รบกวนท่านผู้ชม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผม อัพลงช่อง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ